วันนี้นะคะจะพาไป ดูเสื้อตัวละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทจริงๆค่ะฟังไม่ผิด จะเป็นแนวนี้นะคะ นี่ยี่สิบบาทค่ะ เยอะมากนะคะ เราจะก็ นี่ค่ะ ค่ะลายก็จะประมาณนี้ค่ะ น่ารักมากค่ะ ยี่สิบบาทจริงๆค่ะ ไม่ได้หลอก แม่ค้าจ๋า โอ้แม่ค้าขอซื้อเสื้อหน่อยได้ไหมจ๋า ฮะ ซื้อไม่ได้เหรอจ๋า หนูจะนอนเหรอจ๋า โอ้แล้วกางเกงยีนนี่ขายไงจ๊ะ เกงยีนเท่าไหร่จ๊ะ อ๋อ แล้วมีไซส์อะไรบ้างคะ มีไซส์อันนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่าไซส์อะไรคะ อ๋อ อ๋อเหรอคะแม่ค้า โอ้แม่ค้านี่ขายเก่งมากเลยนะคะร้านนี้ แม่ค้าจ๋า แม่ค้า เอ้ย โอ้แม่ค้าแบบนี้ก็ต้องโดนจกพุงครับ เมียวเมียว <laughs> แม่ค้าร้านนี้นะคะ โอ้โหไม่ต้อนรับลูกค้าเลยค่ะ แม่ค้าร้านนี้ไม่ต้อนรับลูกค้าเลย นี่เป็นเจ้าของร้านหรือเป็นลูกน้องคะ ขอใบ จะ complain หน่อยนะคะ คุณมานอนในหน้าที่ไงคะ ฮะ ฉันถามหาว่ากางเกงนี่มันยี่ห้ออะไร อันนี้เสื้ออะไรคะ นี่เสื้ออะไรคะ คุณไม่สนใจลูกค้าเลยนะคะ แม่ค้าอันนี้เสื้ออะไรคะ โหแม่ค้าไม่สนใจลูกค้าเลยค่ะ อืม โอ้โหแม่ค้า แม่ค้าทำงานทั้งวันนะก็เหนื่อย เหนื่อยใช่ไหมคะ เอ้ยอ้าว แม่ค้าเขาเหนื่อยค่ะ โอ้ ตกลงยีนตัวเท่าไหร่คะ แม่ค้ายังไม่ตอบเลยว่ากางเกงยีนเท่าไหร่ เกงยีนตัวเท่าไหร่คะ อ๋อ เกงยีนตัวเท่าไหร่คะ มีไซส์อะไรบ้าง โอ้โห อ้าว ตกลงยีนตัวเท่าไหร่คะแม่ค้า แม่ค้า แม่ค้าลุกมาตอบกันค่ะ แม่ค้า แม่ค้าค่ะ ยีนตัวเท่าไหร่คะ แม่ค้า แม่ค้าไม่ตอบนะครับ เราก็จะไม่กวนแม่ค้าแล้วนะครับ